สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยากจะเรียกชื่อว่า
Hotel
เทลนะคะ ทำไม เราเป็นเจ้าหญิงเหรอคะ หรือไม่
เรามาดู hotel เราจะเข้าไปใน hotel นี้นะคะทุกคน ลองเดินเข้าไปใน hotel สำรวจ hotel ดูนะคะ
ตูดแม่ง
ว่า hotel นี้สวยขนาดไหนนะคะทุกคน เป็น hotel ใน Roblox เกมนะคะ มีทุกคนมีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
อืมคุยกับคน
ไหนคะฉันเข้าไปบ้างสิ นี่เลย เข้าได้ไหมเอ่ย โอเค
ถึงเหมือนจะเจอเจ้าหญิงสักคน ไม่เจอเจ้าหญิงคนไหน
มีมีแม่แม่บ้านด้วยนะคะ
อืม
เหมือนเป่านกหวีดเลยอะ
อืมกินลูกอมอยู่
หรือยังไง อ๋อ กิโลอมอยู่ เราก็นึกว่ากำลังเป่านกหวีดอยู่นะ
เอ้า ไม่รู้เข้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เข้ากระตูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้เลย หนูไม่รู้กระตูอะไรไง หนูก็เลยกด หนูก็เลย
อ่า รีบเข้ามาแล้ว เป็นแบบนี้ เพื่อนๆน่าจะเล่นกันหลายคน
ฮะเขาบอกว่าให้กดรหัส
รหัสเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อแม่
อ๋อ จะขึ้นไปชั้นไหน มันเป็นลิฟต์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วก็กดไปเลย
เข้าลิฟต์นี้
อันนี้เรามาป่วนในโรงแรมกันนะคะ ผู้ช่วย
ชั้นที่สอง ชั้นที่สอง
มันรอโหลดอยู่ค่ะลูก
มาโดดเดี๋ยวดูชั้นที่สองก่อน
ใช่ อันนี้ใครขี่คอฉันหรือไงเนี่ย ฉันขี่
แล้วก็ไปเลือกห้อง เลือกห้องกัน
อ่า เลือกห้องกันนะคะทุกคน
ห้องนี้หนูจองละ
อืม เข้าได้ไหมเอ่ย
เข้าไม่ได้มีคนจองไปแล้ว
มีคนจอง อ้าว แล้วห้องเราเลขอะไรคะเนี่ย
ห้องเราเลขสอง
เลขสองนะคะทุกคน
หาห้องเลขสองไม่เจอ
อยู่ชั้นไหนอะคะ เลขที่เท่าไหร่เอ่ย
ชั้น มีชั้นหลายชั้นมากเลยอ่ะ
ใช่ มีหลายชั้น
มีสามชั้นอะ โถแม่ไม่มีห้องให้เราเลยอ่ะไม่มีเลย
อืม เราเข้ามาผิดเหรอคะ
ใช่
หรือว่าเราต้องไปที่
ออกจากเกมเลย
อ๋อ
ออกจากเกมไหมแม่
ออกจากเกมเลยเหรอคะ ยังพาเพื่อนๆชมโรงแรมยังไม่เสร็จเลยนะคะ
ใช่ เอออันนี้ไม่ใช่โรงแรมแล้วเนี่ย
โรงแรมค่ะ เกมโฮเทล
โหมันเข้าไปไม่ได้อ่ะมันเข้าไปไง
เข้าไม่ได้เราก็เดินอยู่ข้างนอกก็ได้ ไปดูโรงแรมเขาว่ามีอะไรบ้าง อย่างนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเลย เราก็ลงไปชั้นอื่น เราไปชั้นข้างบนสุดสิคะ เผื่อมีดาดฟ้า
ช่าง ไม่มีอ่ะ
เราก็ลองขึ้นไปดูก่อนสิคะ อ่ะเราเข้าไปทำอะไรอ่ะ ทะลุไป ทะลุออกไปจากตัวตัวอาคารแล้วตอนนี้
โตวิชั้นที่เจ็ด
ชั้นบนสุดเจ็ดอ่ะ ลองไปดูชั้นที่เจ็ด
ชั้นที่เจ็ดคือชั้นบนสุด
โอเค ถ้าเป็นห้องคนอีกเราก็จะไม่พาเพื่อนๆชมแล้ว เราจะไปที่ ชั้นหนึ่งเลย ชั้นหนึ่งมี อะไรให้ชมเยอะแยะ ชั้นแรกที่เราเข้ามาเลย
อืมนั้นไม่มีเลย
มีก็มีเพื่อน มี คน ที่คอยต้อนรับ เราก็อาจจะไปเปิดห้อง
เอาแม่มันมันมีห้องอ่ะมันมีห้อง
เพราะปกติเวลาเราเข้าโรงแรมเราต้องเปิดห้องนะคะทุกคน
เอา อ้าว อ้าว อ้าว
ค้างนะคะทุกคนตอนนี้
โอ้ไม่เล่นแล้วมันถูกว่าให้เรา เกิด